สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเก็บน้ำยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเก็บน้ำยางนะคะ ยุงเยอะมาก เมื่อคืนนี้เรา ถ่าย ตอนตัดยางหรือกรีดยางไปแล้ว ตอนเช้ามาเราก็จะมาเก็บน้ำยาง ก็จะแบบนี้ นี่ก็จะมีถังหนึ่งใบนะคะ ที่ปาดยางเขาเรียกอะไรพี่ติ๊ก
ไม้กวาดยางสิคะ
ไม้ แล้วก็จะอุปกรณ์ก็จะมี ถังใส่น้ำยาง แล้วก็ไม้กวาดยางสองอย่าง เนี่ยค่ะทุกคนเดินเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ คน น้ำยางก็จะ ไหลมาสู่ ตรงนี้ นี่ไงได้น้ำยางเต็มจอกเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถังกันนะคะ
ไหนมึงล่องมาเว้ย มึงล่องมา
อันนี้ก็จะเป็นขี้ยางนะทุกคน ขี้ยางนี้ก็คือเนี่ยมัน เวลาน้ำยางไหลใช่ไหมคะทุกคน ถ้าแห้งแล้วก็จะเป็นขี้ เขาเรียกว่าขี้ยางเราก็ลอกออกมามันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนราคาสูงนะคะ อยู่โลหลายบาท ตอนนี้ราคาล่าสุดนะคะ อยู่โลละ12 ถึง 13 บาท นี่ค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นสีขาวๆเห็นไหมคะทุกคน เขาเรียกว่าขี้ยางถ้ามันแห้งแล้วอ่ะวันนึงมันก็จะแห้งอ่ะก่อนที่เราจะตัดของวันต่อไปอ่ะ เราก็ลอกออกแล้วเราก็ไปเก็บไว้ ถ้าเราลอกออกไปเก็บไว้แล้วก็สะสม ตอนนี้อยู่โลละ12 ถึง 13 บาท ไม่ว่าจะเป็นขี้ยางหรือน้ำยางก็ขายได้เหมือนกันนะคะทุกคน นี่ก็น้ำยาง อันนี้ขี้ยาง ขายได้ทุกอย่างเลย ส่วนต้นยางก็ขายได้นะคะ นิยมเอาไปปลูกบ้านทำบ้านกัน ขายได้ทั้งเพนี่ ในส่วนยางนะทุกคนเราก็จะมีคาค่ะกั้นกลางระหว่างต้นยางนะคะทุกคน เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะ ต้นข่าเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นขี้ยางตามต้นที่แอนบอกว่า ที่ต้นก่อนที่จะกรีดครั้งต่อไปมันก็จะมี ขี้ยางตามร่อง แล้วก็มาเอาออก เห็นไหมคะทุกคน เอาออกเสร็จแล้วเราก็ไปเท ใส่ ถุงที่เราทำไว้ นี่ น้ำยางสดตรงนี้เราก็จะเอาไปขายค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ วันนี้โกบิวแอนนาพาเพลินขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิป ต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย